ครับอยู่กับกัปตันไมค์นะครับฝากถึงแฟนคลับกิเลนผยองของเราในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยสงกรานต์นี้สักนิดหนึ่งนะฮะ
ก็มันไม่ได้ไม่ได้เที่ยวสาดน้ำกันเหมือนเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็ก็อยากให้ดูแลตัวเองดีๆครับเพราะว่าตอนนี้โควิดระบาดค่อนข้างที่จะเยอะเยอะพอสมควรอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงครับเพื่อกลับมาเชียร์ในฤดูกาลใหม่ของเราที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ครับ
จริงๆก็ไม่อยากให้ใครเดินทางออกต่างจังหวัดนะนะเพราะว่ากลัวเอาโรคไปใส่ ผู้ใหญ่ของเราต่างจังหวัดแต่ถ้าเกิดใครมีความจำเป็นในเรื่องของการเดินทางนะ
ก็อย่างที่บอกพี่ก็ต้อง save ครับเพราะว่าก็ถ้าใครมันจำเป็นจริงๆอะไรเงี้ยก็ก็ก็เดินทางแต่ว่าก็ก็พยายาม save ตัวเองด้วยพยายามล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแล้วก็ใส่แมสเวลาจะออกไปซื้อของหรือว่าไปไหนที่ออกจากบ้านอะไรเงี้ยใช่ครับ
ทีมอาจจะได้หยุดประมาณสักหนึ่งเดือนสองเดือนไหมวางแผนตัวเองยังไงในเรื่องของหยุดเดือนสองเดือนเนี่ย
ก็คงมีออกไปเล่นเตะบอลบ้างเข้ายิมบ้างอะไรเงี้ยพี่ก็คงแบบหญ้าเทียมวิ่งแล้วก็อาจจะวิ่งดูแลตัวเองเพื่อรักษาแบบสุขร่างกายตัวเองอะไรเงี้ยไม่ปล่อยให้มันแบบอันนี้เกินไปเกินไปอะไรเงี้ยครับก็คงแบบมีเข้ายิมบ้างแล้วก็มีวิ่งบ้างอะไรเงี้ย
ครับปีที่ผ่านมาในการดูแลน้องๆทั้งทีมเป็นไงมีแต่ วัยรุ่นเลย
ก็ส่วนมากจะคุยมากกว่าครับเพราะว่าน้องๆทุกคนมันมันมันก็เชื่อฟังเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็อาจมีเล่นบ้างไอตอนเล่นเราก็เล่นอะไรเงี้ยแต่เวลาแบบตอนซ้อมหรือว่าตอนตอนลงไปแข่งเงี้ยเราก็
เออ
มันก็เชื่อฟังอะไรเราก็พยายามบอกพยายามกระตุ้นน้องอะไรเงี้ยก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคครับพี่เพราะว่ามันก็เพิ่งเริ่มต้นปีปีแรกที่แบบเด็กมันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยมันก็ก็เลยกลายเป็นเราเป็นเหมือนแบบทีมทีมทีมเด็กอะครับ
อืม อืม
ส่วนมากจะอายุไม่เกินยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบห้าอะไรเงี้ยครับส่วนมากเยอะ ก็ก็ถือว่าโอเคครับในปีนี้
ครับ มันเล่นลิงมันกินพี่ไม้ได้ไหมเล่น
เล่นลิงไม่มีครับผมไม่ค่อยโดนครับเพราะว่าผมก็ป้องกัน save ตัวเองตลอดอะโหไม่ได้ไม่เข้าแบบ
ปวดนะ
ไอเขาเรียกอะไรเข้าพวดใช่พี่โอ้โหไม่งั้นไอ้พวกนี้มันจ้องอยู่พี่ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันไอ้พวกนี้ครับ
ครับก็ดูแลตัวเองนะครับปีใหม่ไทยก็ขอให้ไมค์มีความสุขมากๆรักษาสภาพร่างกายด้วยได้พักยาวๆนะโอเคครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับพี่ ครับผม โอเคครับสวัสดีครับ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนซ้ายย้ายขวา